ว่า เพราะเราไม่ได้สวดอันนั้นกันนะหนูถามว่า คำถามค่ะ
อืม ต้องถามประมาณไหนอะคะพี่สุ
ที่เราไม่ได้ ผูกดวงไปเขาจะกลับมาไหม
ค่ะค่ะ
ที่เราไม่ได้สวด
ค่ะ
เอ๊ะอันนั้นให้หนู มันจะเหนื่อยยากนิดนึง
อืม
จากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวไหม ถ้าเราทำก็จะเป็นครอบครัว
ค่ะ อ๋อ
ใช่ก็คือขึ้นเหนื่อยยาก
หนึ่งยากเหรอคะ
เหนื่อยมากเลยหนูก็ดูไพ่ดีจากถ้าเราทำที่พี่สุบอกหนูว่าพี่สุส่งไพ่ไปดูป่ะมันจะเป็นไพ่ครอบครัวเลย
ค่ะ เป็นไพ่ครอบครัว อืม
ตรงนี้ก็คือมัน
แบบ
เหนื่อยยากอ่ะมาถามอีก
แบบนี้ทำอย่างอื่นได้ไหมอะพี่สุทำวิธีอื่นได้ไหมอะ
มันหมดแล้วหมดพี่สุถึงลองมาทั้งหมดแล้วถึงได้บอกว่าให้เรารีบหาไม่ได้ว่าอยากได้เงิน
อืม
เพราะยังไงถ้าวันนี้เราหามาได้4 ทุ่มพี่สุก็คืนแล้ว
ไอเรื่องได้เงินคืนเมื่อไหร่อะมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่าพอดีว่าของหนูอะตอนนี้หนูยังไม่มีรายรับเข้ามาใหม่เลยไงพี่ เพราะว่า
ถาม
หนูขายขนมขายอะไรเงี้ยเงินรอบบินมันก็ยังไม่ออกไง
ถามได้ค่ะ
คะ
ถามไม่เลยหนูจะถามว่า
อืมเอาความรู้สึกแฟนก็ได้ค่ะหนูอยากรู้ตอนเนี้ย
นานปะเขาจะกลับมาปะเขาจะคิดถึงเรา
อืม แล้วตอนแรกที่เหมือนกับว่าอะไรอะ เหมือนกับว่า
มันดึงไม่ได้ไงก็คือพี่สุถึงได้บอกให้เราเสริมดวงเราไง
อ๋อ เพราะตอนแรกที่ว่าเหมือนเขาดีขึ้นแล้วนั่นก็คือยังไม่ดีจริงๆใช่ไหมคะ
ก็พี่สุถึงได้ถามว่าทำไมมัน3 วันดี4 วันร้าย3 วันดี4 วันไข้ไง
อืม เครียดอ่ะพี่สุไม่รู้จะหาเงินจากไหน
มาถาม พี่สุก็คืนหมื่นนะไปแล้วรอหนูตั้งนานเหนื่อยเครียดเลยจนร้องไห้อ่ะ
อืมหนูก็อยากได้หนูก็อยากให้มันจบ เพราะหนูก็เครียดด้วย
หนูตั้งจิตนะถ้าหนูตั้งจิตด้วยตัวเองถ้าหนู ทำมันจะสำเร็จไหม
อืม อ่า
ให้ออกไปเดินไหมครอบครัว จากที่เป็นอิสระสันโดษไม่สนใจกันให้ขึ้นให้ครอบครัวเลย
อืม ถ้าเป็นเงินหนูเองมันยังไม่ออกตอนนี้ไง
อืม
เพราะปกติรอบบินมันประมาณแบบ นู่นเลยอ่ะ15 16เลยอ่ะ
อืม
อืม พอมันเป็นเงินเขาอะหนูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงไงที่จะได้มาง่าย
ที่สุดถึงที่บอกว่าเฮ้ยหาหน่อยมันคือเราสวยมาตั้งเยอะแล้วมันเราพยายามกันมาเยอะแล้วไง
ๆอืม แล้วของเพื่อนหนูอะค่ะพี่สุเป็นไงบ้างแล้วอะ
ของเขาก็โอเคแล้วเพียงแต่ติดแค่นิสัยเพื่อนเขา
นิสัย
อืม
นิสัยเพื่อนหนูเหรอ
นิสัยแฟนเขา
อืมแล้ว
อืม
เขาจะของเขาก็คืองั้นเขาก็ถอนได้เลยเหรอคะ
ของเขาก็จะดูวันคืนนี้อีกพรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่งกำลังจะโทรไปคุยกับเขา
อืม
อืมเราจะลองหาดูไหมพี่สุไม่ได้พี่สุให้เห็นเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวหนูขอลองไปหาดูอีกรอบก่อน
กี่นานไหมพี่สุจะได้ตอบคำถามพี่สุจะได้เตรียมแรงไว้สุดเมื่อคืนตี 4แบบพี่สุจะได้นอนอ่ะ
โอ้ พี่สุหนูเกรงใจมากเลยอะพี่สุเหนื่อยมากอะ
อืม มันต้องดึงเอาไว้ไงก็ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองจะทำหรือไม่ทำ
หนูว่าอยากทำแต่ว่าเงินมันไม่นี่ไง ถ้ามันมาในจังหวะที่อย่าง
บัวนาคา เป็นเฟซส่วนตัวหรือว่าเป็นเพจอื่น
ใน เฟซไปดูดวงนะคะ แล้วก็มาโพสต์ว่าว่าแม่นจริงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็คือแบบ
อืม อืม
ก็อยากรู้ว่าแม่นจริงไหมแต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
พี่รณรงค์
อืม
ก็
รบกวนชูด้านนี้นิดนึง
ไปจองคิววันที่4 เดือน 2นะคะ ก็จะได้ดูอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ห่างนะคะ เพื่อให้ดูว่าของเขาว่ามีคนดูดวงมากอะไรประมาณนี้ทำให้ดูน่าเชื่อถือเขาทักมาว่า คนในบ้านจะมีการเจ็บป่วยนะคะแล้วก็จะต้องได้รับการผ่าตัดก็เลยถามเขาว่าปลอดภัยไหมอะไรอย่างนู้นนี่นั่นเขาก็บอกว่าถ้าจะให้ดีเอาเงินใส่พานนะคะ บูชาเงินแล้วก็สวด8 บาทแล้วก็สวด
อันนี้ก้อนแรก
อันนี้ตอนแรกค่ะ
อันนี้ก้อนแรกแล้วตอนนั้น
อันนี้ก้อนนี้ไม่ได้เสีย
ไอ้บัวนาคาเขาดูดวง
ก็
ค่ะนี่ซึ่งเป็นคนอื่นขอดู
อ๋อ
เขาดูให้คน
อ๋อนี่ไงไพ่ทาโร่
เพราะเราไม่ได้สวดอะไรกันนะถามว่า
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวจะมีการหลอกขอเงินเดี๋ยวค่อยดูฟัง
คำถามค่ะ
อืม
อืม ต้องถามประมาณไหนอะคะพี่สุ
ที่เราไม่ได้ ผูกดวงไปเขาจะกลับมาไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อประมาณนี้เหรอ
แล้วก็จะบอกน้องคนนี้รู้สึกว่าจะมีเคสปัญหาเรื่อง
มันจะเหนื่อยยากนิดนึง ครอบครัว แต่ก็คือขึ้นเหนื่อยยากทำที่พี่สุบอกหนูว่าพี่สุส่งมาให้ถูกป่ะอาจจะเป็นแค่ครอบครัวเลย
เป็นไพ่ครอบครัว
อืม มัน เหนื่อยยากอ่ะมาถามอีก
แบบนี้ทำอย่างอื่น
เอาซะหน่อย
อย่างนี้แสดงว่าตัวดาราเองอ่ะค่อนข้างจะ
ดาราไม่รู้เรื่องก็จริงแต่ดาราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะงั้นดาราต้องออกมา เปไม่ว่าแต่มันเงินคนอื่นเปล่าอ๋อไอ้ที่บอกปู่ทำพิธี
เนี่ย
ชอบเลอเลยอ่ะ
เขาเป็น FC ตัว VIP อันนี้ก็คือช่อดอกไม้นะคะแล้วก็มีแผ่น ติดไปว่าเป็นเพจของจากบัวนาคา เขาแบบให้อยู่แบบไม่เป็นภัยสังคมอีกต่อไปที่ต้องหาข้อมูลแน่นมาก
โอ้นี่คือติ่งนะ
แสดงว่าตัวนุกปายเองเขาก็ต้องแบบ
เป็น VIP เลยค่ะ FC VIP ของเขา
เขาต้องเหมือนใช่ใช่เขาก็ต้องรู้จักกับบัวด้วยแน่ๆเลยอย่างเงี้ยแต่อะไร
ปัญหาในเรื่องแฟน
ความรู้สึกแฟนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย เขาจะหลอกคลิปนี้เพิ่งได้มาสดๆ
แล้วต อนคุณหนิงโดนคุณหนิงโดนแบบ
นะคะเนี่ยที่หนิงโดนนี่คือครั้งที่สาม
อ่า
ครั้งแรกนี่ที่ว่าพ่อป่วยใช่ไหมคะคือ288,888
เพราะ
บาท มาทำพิธีสวดเพื่อที่จะแบบทำให้มันเบาบางลงอะไรประมาณนี้ตอนนั้นเราก็มีเงินอยู่ในบัญชีของธนาคารอยู่แค่200,000ก็เลยบอกว่าเออหนิงมีบัญชีเงินอยู่แค่200,000ยังไม่พออะไรประมาณนี้เขาก็บอกโอนมาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยโอนหนิงเลยบอกว่า
อืม อืม
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวหาเงินครบแล้วค่อย โอนมาเขาก็บอกเอ้ยตัวเองหาได้ครบอยู่แล้วแหละอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วเราก็มีเงินอยู่อีกบัญชีหนึ่งเงินมันก็ครบแน่นอน ก็โอนอีกบัญชีโยกเงินเข้ามาแล้วก็โอนไปให้เขา
ทั้งหมด
288,888 บาท เมื่อโอนไปให้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า3 วันคืนซึ่งในสลิปหนิงก็จะเขียนเลยว่าสวดทำพิธีปู่3 วันคืน
กล้องต้องถอยหลังหน่อยแล้วมั้งเริ่มเยอะแล้ว
เพราะ
ครับไม่งั้นไม่ได้
ไปดูใน ใต้โพสต์ลงชื่อแก้กรรมทำแท้งก็ไปเลื่อนดู ก็ไปเจอ ชื่อ Facebook อันนี้ ลงชื่อว่า
เฮ้ยชูให้ดูสิครับ
อ่ะพี่หนิงโชว์หน่อย
ที่เขาบัวนาคาโพสต์ว่าลงชื่อแก้กรรมทำแท้ง ก็ไปเลื่อนดู ไปเจอ Facebook นี้และลงชื่อว่าอัญชันบุญทิมก็เอ๊ะ มันโป๊ะ โป๊ะตรงที่ว่าหนิงโอน 288,888 บาทไปที่บัญชีอัญชันบุญทิม ก็เลยทักไปหาเขา
เออทักไปทำไมรู้สึกเอ๊ะตอนนั้น เอ๊ะ
เอ๊ะตรงที่ว่า
เออ
อ้าวเราโอนเข้าไปบัญชีนี้แล้วทำไมบัญชีนี้มาลงชื่อแก้กรรมทำแท้ง เขาเป็นใคร
อ๋อเจ้าของบัญชีมาลงชื่อแก้กรรมทำแท้ง
ใช่นะ ก็ทักไป ถามว่าสอบถามหน่อยนะพี่โอนเงินเข้าไปบัญชีนี้ใช่ชื่อบัญชีของคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่าอ่า
คำตอบก็คือ อ๋อ ค่ะ หนู อันนี้
อ่าอ่า
ค่ะอ๋อค่ะ หนูไปกดเงินมาให้ปู่ทำพิธีแล้วค่ะหนูเป็นแอดมินที่ทำงานให้แม่ค่ะ เขาเรียกบัวนาคาว่าแม่ นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาชี้ตรงนี้หน่อย ให้เขาถ่ายหน่อยเอาชี้ตรงนี้หน่อย อ่า หนูไปกดเงินให้แล้ว
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาเป็นแอดมินที่ทำงานให้แม่ค่ะ
อืม อ่ะต่อเลยครับยังไงบ้าง
นะคะ แต่ทีนี้หนูก็บอกว่าหนูเดือดร้อนให้โอนเงินปู่ก็บอกว่าหนูเป็นแค่แอดมินทำพิธีพี่ต้องรอนะคะพี่บัวเขาก็รอปู่ปู่ทำเสร็จก็จะโอนเงินคืนค่ะถ้าอยู่ๆพี่มาขอคืนปู่ยังทำไม่เสร็จของจะเข้าตัวปู่นะคะพี่ใจเย็นๆนะคะรอปู่หน่อยนะคะ
อืม ของเข้าตัว คือตอนนั้นขอเงินคืนแล้วเหรอ
ของเข้าตัวปู่ไง ของเงินคืนแล้วซึ่ง
280,000
280,000ซึ่ง22ไปเจอ ก็เลยขอเงินคืนเลยยังไม่ครบ3วันด้วย นี่ค่ะมันสัมพันธ์กันที่ว่าเนี่ยโอนชื่ออันเนี่ยที่บัวนาคาส่งมา
พี่บัวแจ้งว่าพี่จะได้รอบเที่ยงค่ะ
ก็คือแจ้งว่าได้คือหนิงในช่วงแรกนะคะไม่เคยได้จนหนิง
อืม อืม
บอกเขาว่าหนิงจะไปฟ้องไปแจ้งความ
อืม
เขาก็บอกใจเย็นๆคุยกันก่อน เขาบอกว่าเดี๋ยว6 โมงเย็นนี่ไงคะที่หนิงไปโพสในเฟซ
อ่ะอ่ะหันไปโชว์ทางนู้นหน่อย
บุญทิมเป็นคนพูด
อันนี้คุยกับทางเราเนาะ
ค่ะ
อืมต่อเลยครับ
มันมาให้หนิงหลังจากที่หนิง ฟ้อง ครั้งแรก แล้วก็ล่าสุดที่โอนมาเมื่อวันที่15ที่ผ่านมา 70,000 วันที่16อีก 30,000 ก็รวมที่เขาคืนมาให้กับหนิงคือ 188,888 บาท ยังขาดอีก 100,000 แล้วก็ค่าจ้างทนายที่หนิงบอกว่าเขาจะต้องชดใช้ให้หนิงค่าทนายค่านุ่นค่าเสียเวลาอะไรต่างๆอีก 150,000
อืม
ตอนนี้คือเท่ากับเขาก็ยังค้างหนิงอีก 250,000 บนราคาค่ะ สดๆค่ะ อันนี้คือสดๆเลย โดยที่หนิงจะต้องไปรับเขา เดี๋ยวให้ดูในห้องที่จะมากองปราบในวันพรุ่งนี้ หมอดูบัวนาคาคนโกง ละ40
แล้วไปรวบรวมมาได้ไงเนี่ย
คือทุกคนทักหนิงมาที่เฟซคือหนิงโพสที่เฟซนะคะเปิดสาธารณะ ปทุมหรือนนท์ ตอนนี้ที่อยู่นครปฐมที่แต่ว่าของเขาว่าขึ้นศาลแล้วก็
อ่ะตัวเลขเท่าไหร่
1 ล้านกว่าค่ะ
ตัวเลข
มันยอมรับแล้วก็ศาลให้จ่ายเดือนละ27,000คิดดูล้านกว่าจ่ายเดือนละ 27,000ค่ะ
โอ้โห
แล้วทีนี้หนิงก็เริ่มติดตามทวงเงินทวงก่อน
ไอเลื่อนไปตีสองนี่คือยังไง
นั่นแหละค่ะ ดัดพี่ตั้งแต่ที่คืนยังเลื่อนไปตีสองคือก็คือบัวอัญชันน่ะบัวอัญชัน <laughs> บัวนาคาน่ะเขาก็จะบอกว่านัดเที่ยงคืนพอเที่ยงคืนเขาเป็นตีสองคือเขาจะเลื่อนผัดนัดไปเรื่อยๆยังไม่มีการโอนคืนเพราะว่าหนิงจะทวงเงินทั้งบัวนาคาและก็เจ้าของบัญชีคืออัญชันบุญพิมพ์
อืมอืม อืมอืม
นะคะก็จะทวงเงินไปเรื่อยๆ จนแบบว่ารู้ว่า
แล้วทำพิธี7
มัน
วันถึงได้คืนนี่คือยังไง
อันนี้อัญชันบุญทิมเขาพูดนะคะว่าเขาอะเคย
ว่า
เขาจะคืนเขาบอกอันนี้หนูไม่รู้นะคะพี่หนูแค่ทำหน้าที่ของหนูเท่านั้นค่ะพี่นอกนั้นหนูไม่รู้ไม่ทราบจริงๆก็บอกว่าจะจบตั้งแต่เที่ยงคืนและสิ้นสุดเป็นครั้งสุดท้ายที่จะคืนเงินนะคะแต่ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ หนูก็เคยทำพิธีค่ะ7 วันถึงได้เงินคืนขึ้นอยู่ที่เคสเรา ที่สผอ.เขาก็บอกใจเย็นๆนะเดี๋ยว6
อืม
โมงเย็นนะคะอาจจะโอนเข้ามาให้จะมียอดโอนเข้ามาให้พี่หนิงบอกไม่เป็นไรพี่หนิงรอ อยู่ที่โรงพักถ้า6 โมงเย็นยังไม่โอนมาพี่หนิงฟ้องแจ้งความนะคะเขาก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวโอนให้ค่ะถึง6 โมงเย็นแล้วพี่หนิงก็ทักไปหาเขาเขาก็ไม่โอนเขาไม่โอนมาพี่หนิงก็เลยเข้าแจ้งความข้อหาฉ้อโกงค่ะ ก็ อายัดบัญชีของอัญชันบุญพิมพ์แล้วก็แจ้งความข้อหาฉ้อโกงให้ปากคำเรียบร้อยแล้ว พี่หนิงก็ดำเนินเรื่องเองไปธนาคารเอาเอกสารส่งไปธนาคารเองอะไรเองหมดทุกอย่างเพื่อให้เรื่องมันรวดเร็วขึ้นติดต่อทางผู้จัดการธนาคารสาขา
อืม
บางกะปินะคะเขาจะเป็นกรุงศรีอยุธยาที่พี่หนิงโอนไป
อืม
แล้วทีนี้ก็มันก็ยังแบบว่ามีความรู้สึกว่า มันคงจะยืดเยื้อแน่มันคง ช้าพี่หนิงก็เลยติดต่อทนายท่านหนึ่งนะคะ
อืม
ให้ดำเนินเรื่องแทนก็ตอนนี้เรื่องอยู่ในขั้นถึงฟ้องส่งศาลแล้ววันที่ 22 สิงหาเวลา บ่ายโมงครึ่งนะคะที่ศาลแขวงนนทบุรีซึ่งจะเป็นนัดแรก ฟ้องจำเลยที่1คือสุพรรณีเครือวันก็คือ บัวนาคาจำเลยที่2คืออัญชันบุญพิมพ์ค่ะข้อหาฉ้อโกงค่ะ แล้วจากนั้นมาเขาก็เนี่ยพยายามติดต่อที่ว่าไม่ให้หนิงออกข่าวให้หนิงอยู่นิ่ง
อืม อืม
ให้หนิงอยู่นิ่งคือเพื่อว่าเขาจะคืนเงินอะไรประมาณอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่หนิงออกจากช่องเก้าไปเขาก็บอกว่า วันที่ 22 เดี๋ยวจะเคลียร์เข้ามาให้นะคะ ที่เขา อันนี้ล่าสุด 22 ทางนี้ไม่ให้ไปหลอกลวงคนอื่นเพราะในการที่เขาหาเงินมาคืน
อืม
เขาก็ใช้วิธีหลอกคนอื่นๆมา เอาเพื่อเอามาคืนหลอกในกอมาคืนในขอหลอกในคอมาคืนในคอเนี่ยมาคืนในกออย่างเงี้ย คือมันเป็นวงเวียน ที่เขาในการเอามาคืนซึ่งเจี๊ยบนะคะคนที่อยู่ที่โคราชอะโสภา
อืม
ที่ชื่อโสภาอะไรเนี่ย เจี๊ยบเนี่ยจะคุยกับหนิงอยู่ตลอดเจี๊ยบจะโดนเป็นบัญชีม้า คือเจี๊ยบโดนหลอกในเคสเดียวเหมือนหนิงนะคะแล้วก็ได้เงินคืนครบหมด แล้วทีนี้ ที่ว่าฟ้องบัวนาคาด้วยเพราะว่าเขาโดนผู้อื่นฟ้อง บัวนาคาให้คนอื่นนะคะคนที่ทำพิธีอย่างเงี้ยโอนเงินเข้ามาบัญชีของเจี๊ยบ
อ๋อ
แล้วก็บอกเจี๊ยบว่าเจี๊ยบลูกค้าโอนเงินผิดตัวเองโอนกลับมาให้เขาหน่อยเจี๊ยบก็โอนกลับไป จนของเจี๊ยบนี่โดนทั้งหมดว่า8 ครั้งที่โอนเข้ามา8 ครั้ง7 บัญชีเพราะจะมีน้องอีกคนหนึ่งที่โดนโอนซ้ำเจี๊ยบมันเริ่มเอะใจ มันก็เลยถามว่าคืออะไรจนเจี๊ยบ โดนคนอื่นเข้าความฟ้องแต่เจี๊ยบเข้าไปไกล่เกลี่ย ว่าเจี๊ยบไม่ได้รู้เรื่อง
ยอดเงินเท่าไหร่ของที่คุณเจี๊ยบโดน
เจี๊ยบนี่ที่โดนโอนผ่านบัญชีนี่คือ200,000 กว่าค่ะ
แล้วตัวเองเสียเองด้วยไหม
ของเจี๊ยบเจี๊ยบเสียเองด้วยเหมือนกันแต่ว่าเจี๊ยบได้คืนหมดแล้ว
เสียเท่าไหร่ตอนนั้นที่เสียไป
ของเจี๊ยบนี่หนิงไม่มั่นใจนะว่าโดนเท่าไหร่
ถามได้ไหมถามได้ไหม เอาเสียงไหม
ที่อยู่ปทุม น้องเขา เอาเงินไป ให้บัว แล้วก็จนถูกรถถูกยึดแม่เข้าห้อง ICU ไม่มีเงินจ่าย
พี่หนิงครับนิดนึงครับอยากจะให้หมอดูคนนี้ครับได้รับโทษยังไงบ้างครับพี่หนิงครับจากสิ่ง
ค่ะ
เพื่อลอง
ที่เขาทำอยู่อะครับ
จากสิ่งที่เขาทำอยู่นะที่อยากให้เขารับโทษถึงขั้นที่สุดอะ
ไม่
ขั้นไหนที่มันเป็นที่สุดสำหรับเขาอะที่อยากให้กระบวนการของกฎหมายดำเนินคดีถึงที่สุดจัดการเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเขาเคยถูกจับเข้าคุกแล้วในปี 64หรือยังไงที่เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวมานะคะ
ทำซ้ำซากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือมันไม่หยุดไงแล้วเขาก็ เดี๋ยวพี่ไม่มั่นใจว่าช่องไหนที่ว่านักข่าวโทรไปคุยกับญาติเขาที่นครปฐม
ไม่เป็นไรไม่มั่นใจไม่ต้องพูด
นะคะแต่ว่าเป็นเสียงของเขาเลยเขาบอกว่าที่พี่หนิงออกข่าวมาครั้งนี้คือมันเป็นคดีเก่าเพราะว่าเขาพี่หนิงรู้ว่าเขาออกจากคุกมาแล้วมาตามทวงเงินซึ่งจริงๆพี่หนิงยังไม่รู้เลยแล้วถ้ามันเป็นคดีเก่าแล้วทำไมพี่จะต้องขึ้นศาลในวันที่22สิงหานี้คะซึ่งเป็นนัดแรกถ้าเป็นคดีเก่าอ่ะ
เอาเฉพาะของเรา
แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างให้กับหมอดูท่านอื่นๆที่มีพฤติกรรมลักษณะเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคืออยากให้ทุกคนอย่าเอาความทุกข์ของคนอื่นมาล้อเล่นทุกคนที่เข้าไปหาคุณปรึกษาคุณทุกคนมีความทุกข์กันทั้งนั้น แต่คุณมากลับทำให้เขาทุกข์หนัก ยิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ซึ่ง ในการที่เวลาหนิงออกข่าวหรือให้สัมภาษณ์ไปก็จะมีคอมเมนต์มีโพสต์มาว่าโง่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ค่ะในวินาทีนั้นน่ะถ้าเรามีความทุกข์ แล้วมีบุคคลคนหนึ่งซึ่งเราเคยไว้ใจเคยช่วยเหลือเราได้อ่ะแล้วเราต้องการความช่วยเหลือในตรงนั้นน่ะมันเป็นอย่างนี้แน่นอนในช่วงของคนที่จิตตก อย่าซ้ำเติมอย่าซ้ำเติมผู้เสียหาย ให้มองการกระทำของผู้ที่มาหลอกลวงเราสิว่าเราจะทำยังไงควรที่จะทำยังไงให้เขาหยุดให้ได้ ให้เขาหยุดการกระทำและพฤติกรรมแบบที่จะหลอกลวงคนต่อไปเรื่อยๆหนิงต้องการตรงสิ่งนี้แค่นั้นเองค่ะ
ขอบคุณครับ ทางคุณหนิงเข้ามาหาเนี่ยเพราะว่าผมต้องการเอกสารที่จะเอาไปใช้ประกอบในการยื่นกองปราบปรามในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเวลาเราไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษในข้อหาฉ้อโกงเนี่ยเราต้องทำละเอียดครับ คือคนที่เขาเอาเงินเราไปเนี่ยมันเอาไปง่ายแต่เวลาเราจะเอาคืนเนี่ยเราต้องดูประเด็นกฎหมายว่ามันเข้าหรือมันไม่เข้าคือถ้ามันไม่เข้าก็จบเลยครับแต่ถ้ามันเข้าเนี่ยมันต้องไล่ลำดับเหตุการณ์1 2 3 4องค์ประกอบความผิดมีอะไรบ้างเพื่อเอาผิดให้ได้นะครับพรุ่งนี้จะมีผู้เสียหายอย่างน้อย8รายจาก40กว่ารายเดินทางมารวมตัวกันที่กองปราบปรามช่วงเวลา บ่าย 2เพื่อแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบในกรณีของหมอดู หลอกเอาเงินไปแก้กรรมเนี่ยแหละครับ
พี่โรโนอยากฝากเตือนอะไรถึงคนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มนี้ไหมครับ
หมอดูที่เขาดูดวงเนี่ยนะครับเขาดูเสร็จเขาก็จบเรื่องไปไม่มีหมอดูที่ไหนหรอกนะครับมาทักว่ามีเคราะห์แล้วต้องเอาเงินมาแก้กรรมถ้าเงินมันซื้อแก้กรรมได้คนไม่ต้องเข้าวัดทำบุญหรอกครับคนเอาเงินไปซื้อบุญเอาได้เลยง่ายกว่ามันเป็นไปไม่ได้หลักศาสนาพุทธก็ไม่มี อยากจะแก้กรรมก็ต้องให้เจ้ากรรมนายเวรเขายอมนี่คือตามหลักความเชื่อศาสนาพุทธเพราะงั้นมันไม่ใช่ง่ายขนาดแค่นี้คนที่มีแล้วก็หมอดูเองนะ ผมใช้คำว่าต้องมีจรรยาบรรณหน่อยนะเวลาคุณไปทายทักดวงเขาเนี่ยคุณแนะนำให้เขาไปทำพิธีกับทางพระทางอะไรก็ไปแนะนำได้แต่อย่ามาตุ๋นอย่ามาหลอกคนแบบนี้เพราะว่ามันทำให้คนที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยเดือดร้อนหนักขึ้นไปอีก